สวัสดีค่ะ กันกินมาแล้วค่ะ วันนี้กันจะพามากินส้มตำไก่ย่างค่ะทุกคนค่ะ มีขนมจีนมาแก้มด้วย มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ ใส่หอยมาด้วย ส้มตำ อืม ครับ ไก่ อันวะ
ขอบคุณครับ
ร้อนเนาะ อืม ไก่นุ่มมาก มาส้มตำขนมจีนมา
เอา
แบ่งให้เฟซกันเฟซหิวมาก จะสองทุ่มแล้ว มาเอาส้มตำ
ไม่ พอยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ่ะเอาส้มตำ ส้มตำไม่ต้องเยอะหรอก อืม อบรอบสองไม่ เอามาอุ่น อ่ะเฟซใครพัวมา
ใช่ ไม่กินหรอกร้อน
จะกินน่อง อืมโอ้ยนุ่มมาก ร้อน ถ้าไม่ร้อนนะกะว่าจะ อมเข้าไปแล้วลูดออกมาเหลือแต่กระดูก มันร้อน
อาจจะพองก่อน
ฉ่ำมาก เอาน่องมา เอามา อืม โอ้ อืมน่องฉ่ำๆอ่ะ คนนั่งเฝ้าก็หิวนะ <laughs> ต้องการอะไรอีกเรียกร้องได้นะ
มันไม่ให้น้องกินข้าวอ่ะ น้องหิว
ใช่ หมดถ้วยแล้วให้กิน
อ๋อเหรอเพราะว่าให้กินไม่หมด
อืม แหมปกติ ไม่เฝ้าให้ผิดปกติ
ไม่กินหรอกอร่อย อืม
กินคำใหญ่ๆไปน้ำกันจ้า ไก่ฉ่ำเนาะ อืม อืม เนื้อนุ่มมาก เคี้ยวกระดูก เอาส้มตำมา
เอาเส้นด้วย
เดี๋ยวโดนกล้องลูก
เออ อุ๊ยทำไมให้เยอะจัง
ตำเยอะมากอะ
ทำไมมันเปื่อยอย่างนี้วะ
หืม อะไรนะ
มันเนื้อเปื่อยอ่ะ
เนื้อมันนุ่มเขาเรียกเนื้อนุ่ม
ก็เนี่ย เหมือนกัน
ไม่รู้เขาบอกว่าไก่หมักนมสด ย่าง นุ่มเนาะ เมื่อกี้เคี้ยวกระดูกตรงโครงมันนะ เอาไหมลูก เอาไหม
อะไร
น่องน่องอีกฝั่ง
ยังพอนะ
ฮะ
ยัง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 เยอะอยู่เลย
หืม น่องอีกฝั่งเนี่ยอะอร่อยมากอร่อย
อืมมันจางๆอยู่
อยากให้ลูกกินของอร่อย ร้อน มันร้อน อืมไม่มีข้าวเหนียว เนาะ อืม มีข้าวเหนียวกินกับนี่ โอ้ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำ เดินมามากระดิกตูดใส่คน
ส้มตำเผ็ดแหละอ้าย
เผ็ดแซ่บ อืมสองทุ่มแล้ว ก็เดี๋ยวไปนั่งกินต่อกับเฟสดีกว่า เนาะ เดี๋ยวเวลาจะเยอะเกิน
เผ็ด อืม
เดี๋ยวไปนั่งกินต่อกับเฟสดีกว่า นะค่ะบ๊ายบายค่ะ